สวัสดีครับ วันนี้รถไฟไทยพามาชมวิวแถว Over pass ยี่สิบสาม แถวมอพะเยาครับ วิวสวยนะครับ พาไปดูการทำงานกัน ตามมาครับเพื่อนๆ ไปชมกัน <laughs> นี่ครับเพื่อนๆวิวสวยวันนี้ Over pass ยี่สิบสาม เห็นมอพะเยานะครับ นี่ครับงานเราอยู่ตรงนี้ พา เพื่อนๆชมวิวก่อนครับก่อนจะ ไปดูการทำงานครับวันนี้วิวสวยมาก ครับ เป็น Over pass ยี่สิบสามครับ แถวหน้ามอพะเยานะครับเห็นมอพะเยาอยู่ เนี่ยครับแนวรถไฟ ตรง เสาไฟแรงสูงก็เหมือน ใกล้ๆไปอุโมงค์ฝั่งเหนือไม่กา ครับเลยเสาไฟแรงสูงไปเป็น อุโมงค์นะครับอุโมงค์ไม่กา ต่อจากอุโมงค์ก็มา ถึง ถึงตรงเรายืนก็เป็น Overpass ยี่สิบสาม เคลียร์หน้างาน ขณะนี้เราอยู่ที่ Overpass ยี่สิบสาม แถวหน้ามอพะเยา กำลังเคลียร์หน้างาน มองเห็นโอ้มอพะเยา Overpass ยี่สิบสาม มีเตาปิ้งด้วยเห็นไหม ตรงไปก็เป็น เข้าไป สถานีมอพะเยา นะครับ แถวเสาไฟ เพื่อนเห็น แถวแถววัดนะครับวัด จุฬาลงกรณ์วิทยาลัย เห็น
กลับบ้านแล้วเนี่ย มีงานเดียว
วิวสวยนะครับ Overpass ยี่สิบสาม วิวมองเห็น ไกลเห็นมอพะเยาเห็น วิวด้านล่าง เห็น อุโมงค์ครับ เห็นอุโมงค์ แม่กานะครับ เลยเสาไฟไปหน่อยนะครับเป็นอุโมงค์แม่กา นี่ก็ เป็นแนวรถไฟ แนวรถไฟ นี่แหละครับ รถไฟไทยพยายามอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวัน Over part ที่สิบสาม ไปสักกิโลก็เป็น สถานีม.พะเยา เคลียร์หน้างาน เดี๋ยวเราจะไป อาร์ บี หนึ่ง ซี ซี ตรงบ้านบ้านร้องอำเภองาวนะครับเราจะต้องตีไปงาว มาเก็บภาพเช้าๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน มา ใช้ค่าระดับนะครับ มา ชมมุมล่างบ้าง ครับนี่คือเราลงมาจากยอด ยอดเขา นี่ครับแนวรถไฟเราลงมาด้านล่าง ควบคู่กันไป อาร์ บี หนึ่ง R เอ่อ Over part ยี่สิบสาม หน้างานก็ไปเยอะละครับ ย้อนถอยหลังไปเราก็จะมาจากอุโมงค์นะครับเส้นนี้ นะครับให้ชม มุมสูงแล้วก็มาชม มุมล่าง นี่ครับแนวรถไฟตรงไปอุโมงค์ ย้อนไป อำเภองาว นะครับเมื่อกี้เราอยู่บนยอดเขา ที่แมคโครกำลังทำงานอยู่ ครับก็ชมกัน หลายๆมุมนะครับหลายมุมกล้อง ครับเดี๋ยวเราจะไป อาร์ บี หนึ่ง ซี ซี ครับ นะครับด้านล่าง เนี่ยมอพะเยานะครับ เช็คงานกัน วิวด้านบนสวยนะครับเพื่อนๆแต่เราจะขึ้นไปข้างบนอีกรอบ โอพาร์ทยี่สิบสามนะครับ ไปนะครับไปชมวิวด้านบนกัน
ไปที่ว่างนะไป เตาอยู่แล้ว
ตรงเตา
ไว้อยู่ เช็คละเอียดไง ยกขาออกเลยแล้วก็สวมเลย
นี่ครับชมวิวด้านล่างแล้วก็มาชมวิวด้านบน วิวสวยนะครับวิวสวยนี่ ชมหลายๆมุมหลายๆ กล้อง เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป ลำปางนะครับตีไปอำเภองาว ไปนะครับเพื่อนๆ
เอาทั้งสองเลยแหละ
<laughs>